สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมแนะนำการต่อใช้งานบอร์ด D10OK นะฮะที่ทำการต่อบอร์ดแยกซับอิสระนะครับ ผมก็เลยสั่งบอร์ด ซับ โดยตรงมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด power subwoofer นะครับเป็น mono นะฮะขับซับโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ GEMAUDIO นะครับ ขนาด กำลังขับอยู่ที่ 100 วัตต์ mono นะครับ ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะผมได้รีวิวบอร์ด ตระกูล ZK ไปหลายบอร์ดพอสมควรนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นบอร์ดแรกนะครับของบอร์ดฟ้านะฮะที่เรียกกันนะครับ หรือว่าบอร์ด GEMAUDIO นะฮะ สำหรับรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์แต่ละตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น volume เพิ่มลดเสียงนะครับ เป็นแบบกันฝุ่นนะฮะ6ขานะครับนี่นะฮะเป็นแบบ6ขาB50K นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีสวิตช์ในตัวนะครับ จะเป็นตัวปรับ volume อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นLED นะครับ ตัวนี้เขาจะมี LED ติดมาในบอร์ดด้วย และก็สามารถที่จะนำสายมาต่อเป็น LED ด้านนอกได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการต่อใช้งาน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ตัวปรับความถี่เบสนะครับ หรือว่า frequency นะฮะตัวนี้นะครับจะเขียนย่อว่า FRQ นะครับ ก็จะเป็นแบบ6ขาเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะเป็นแบบ6ขาเหมือนกัน B50K นะครับ เหมือนกันนะครับ และก็ตัวนี้ก็จะเป็น socket input นะครับ ที่ใช้สำหรับเสียบสาย input นะครับ สายสัญญาณเสียงที่ออกมาจากบอร์ดนะครับออกมาจากบอร์ด power อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ L in นะครับ ก็คือ left in นะครับ แล้วก็ ground แล้วก็ right in ด้านขวานะฮะ นี่นะครับ3ขีดนะครับ3ขานะฮะ ต่อไปก็จะเป็น jack input เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลือกได้ทั้ง2ชนิดนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้เป็นแจ็ค เสียบ แจ็คเสียบแบบนี้หรือว่าจะเป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับ นี่ก็เป็นแจ็คตัวเมียนะครับ 3.5 มิลนะฮะสามารถจะต่อเข้าได้นะครับ และก็ในส่วนของ IC นะฮะต่อไปนะครับจะเป็น IC Op Amp นะครับ ตัวนี้จะใช้ IC เบอร์ TL072 นะฮะ2ตัวนะครับ TL072C นะฮะ ปกติโดยทั่วไปเราจะเห็นว่า จะเป็น IC เบอร์ 5532 นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น IC เบอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เพิ่งได้มารีวิวเป็นครั้งแรกนะฮะสำหรับ TL072 นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติของเขานะครับ ในความชัดใสนะครับ อาจจะไม่สู้ NE 5532นะครับสำหรับ IC เบอร์นี้ ซึ่งน้ำเสียงของ IC ตัวนี้นะครับจะเน้นไปทางความถี่ต่ำนะครับ เสียงจะออกในแนวเบสนะครับ ก็เลยมาในบอร์ดของ sub นะครับ ใช้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นแผ่นระบายความร้อนที่ติดอยู่กับ IC ภาคขยายนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมแนะนำอุปกรณ์บนบอร์ดเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับว่าจะเป็นเบอร์ตามที่เขาระบุหรือเปล่านะครับ ก็คือ TPA 5532D นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น capa filter ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้จะใช้เบอร์ จะใช้ค่า 2,200 ไมโครฟารัด 35 โวลต์นะครับสำหรับ capa filter นะฮะ ตัวนี้เราสามารถที่จะmodify เพิ่มความจุขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น L output นะครับ ที่ต่อออกจาก IC นะฮะ จะเป็นตัวกรองความถี่นะครับ ให้ออกเฉพาะเสียงเบสนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจุดต่อไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ ก็คือ DC in บวกลบนะครับ บวกก็จะเป็นขั้วบวกมาจากแบตหรือว่าจาก switching นะครับ ลบก็เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ตามที่ระบุอยู่ในบอร์ดก็คือ DC 12 โวลต์จนถึง 24 โวลต์นะฮะ แล้วก็จะมีต่อไปก็จะเป็นจุดต่อลำโพงเบสนะครับ บวกลบครับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะถอดแผ่นระบายความร้อนออกนะครับ มาดูกันว่า IC ภาคขยายนะครับ จะเป็น IC เบอร์ตามที่ระบุหรือเปล่านะครับ มาดูเบอร์ IC กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดตัวซิลิโคนออกนะครับสำหรับ IC ก็จะเป็น IC ตัวใหญ่นะฮะ ดูจากสายตาของผมนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ TPA 3116 D2 นะฮะ เป็นของแท้นะครับ แต่ว่ากล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพนิ่งด้านนอกห้องนะฮะเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ เบอร์ IC ก็จะเป็น TPA 3116 D2 นะครับ ด้านขวามือจะเห็นนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็น IC แท้นะครับ แสดงว่าบอร์ดนี้เป็นของแท้นะครับ สบายใจได้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวแนะนำสเปคนะครับ IC เบอร์นี้นะฮะจะเป็น IC Class D นะครับ2คูณ50 วัตต์สเตอริโอนะฮะแต่ว่าเขาจัดวงจรมาในบอร์ด sub บอร์ดนี้นะฮะจะจัดเป็น mono นะครับ ก็จะกำลังสูงสุดอยู่ที่100 วัตต์นะครับที่2โอห์มนะครับ ไฟเลี้ยงสูงสุดนะครับตามสเปคของ IC ก็อยู่ที่26 โวลต์นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานบอร์ดนะครับ ใช้งานบอร์ดนี้ผมก็จะใช้งานอยู่ที่24 โวลต์นะฮะ ก็จะประกอบกลับคืนที่เดิมนะฮะ แต่ว่าประกอบนะครับก็ต้องใส่ซิลิโคนระบายความร้อนนะฮะเพราะว่าผมเช็ดออกหมดนะครับ จะมีบางบอร์ดนะครับที่เขาไม่ได้ใส่มานะฮะแต่ว่าบอร์ดนี้เขาใส่มาอยู่นะฮะเวลาเราใส่กลับคืนเราก็ต้องใส่ ซิลิโคนระบายความร้อนกลับคืนด้วยนะครับ พอดี บอร์ดนี้นะฮะผมสั่งมาจะไม่มีลูกบิดแถมมาด้วยนะครับมีแต่น็อตยึดเฉยๆนะฮะกับแหวน ผมก็เลยนำเอา ลูกบิดตัวอื่นมาใส่นะครับตัวนี้จะเป็นลูกบิดของ ZK นะฮะมาใส่ จะได้สะดวกในการปรับนะครับ ครับสำหรับแรงจ่ายไฟนะฮะผมจะใช้จาก switching นะครับ แล้วก็จะ boost บอร์ด boost ขึ้นนะฮะตัวนี้เป็น boost converter นะครับ 1,200 วัตต์ 20 แอมป์นะฮะตัวนี้สเปคของบอร์ด boost นะฮะ ผมก็จะ boost มาเป็น 24 โวลต์นะฮะ เพราะว่าบอร์ด power ของเรานี้จะใช้ไฟได้ตั้งแต่DC 12 โวลต์จนถึง 24 โวลต์นะฮะ ผมจะใช้สูงสุดเลยนะครับ แต่ถ้าบอร์ดบางบอร์ดนะครับจะเป็น IC ตัวเล็กนะฮะเราจะใช้ไฟ 24 โวลต์ไม่ได้นะครับอาจจะทำให้ภาคขยายร้อนแล้วก็ไหม้ได้นะฮะแต่ตัวนี้เป็น IC ของแท้นะครับ TPA 3116 ของแท้ก็มาลองกันนะครับว่า 24 โวลต์นี้จะรับได้หรือเปล่านะครับ ครับต่อไฟบวกนะครับผม ครับไฟลบนะฮะสำหรับ line in นะครับผมจะต่อออกจากบอร์ด D10OK บอร์ดนี้นะครับ เป็นบอร์ดที่ผมแนะนำการต่อแยกซับอิสระ จากคลิปที่แล้วนะครับนี่นะฮะก็เอาสัญญาณออกจากตัว volume ตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ท่านผู้ชมอยากดูวิธีการต่อ ก็ผมทำคลิปไว้อยู่นะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้แปะไว้ด้านบนนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเอาสัญญาณออกจาก D10 OK นะครับ แล้วก็มาเข้า Input ของบอร์ดแยกซับนะครับนี่นะฮะ เข้า Input ของบอร์ดแยกซับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะต่อลำโพงซับตัวเดียวนะครับ ครับสำหรับการต่อก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ก็เพียงแค่เปลี่ยนบอร์ด ขับซับใหม่นะครับอันนี้เป็นบอร์ด mono บอร์ดขับซับโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็ชุดD10 OK ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับก็คือผมใช้ เบส1ตัวแล้วก็แหลม1ตัวนะครับต่อออกจากจุดที่เราต่อใช้งานปกตินะครับ นี่นะฮะ ส่วนลำโพงซับนะครับผมใช้ตู้ลำโพงซับบ้านนะครับนี่นะฮะ ตู้นี้นะครับ150 วัตต์นะครับของ EMAZ นะฮะ มาทดสอบฟังเสียงกันดูนะครับฐานลำโพงผมก็ต่อไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็ต่อเข้า จุดเบสบวกลบนะครับต่อตามที่เขาระบุเลยนะฮะ ต่อไม่ยากนะครับ นี่นะฮะส่วนสัญญาณ Input ก็นี่เลยครับ ก็ต่อ จากจุดนี่นะครับจุดนี้นะครับของบอร์ด D10 OK แยกซับอิสระได้เลยนะครับต่อจากจุด volume นะครับนี่นะฮะ สัญญาณก็สายสีแดงนะครับกาวก็สายสีดำนะฮะ นี่นะครับเวลาเราปรับเพิ่มลดเสียงของบอร์ด D10 OK ก็จะไม่มีผลกับบอร์ด sub ของเรานะฮะนี่ก็ นำมาต่อเข้ากับแจ็ค input นะครับ ถ้าใครสะดวกใช้แจ็คก็ได้นะครับสะดวกใช้ เป็นซ็อกเก็ตเสียบก็ได้นะครับ ครับส่วน preset ในการปรับนะครับผมก็ปรับไว้ประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้ ทั้ง volume แล้วก็ frequency นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะ คว่ำตู้ลงเหมือนเดิมนะครับครับมาทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ power นะครับ นี่นะฮะ ไฟติดแล้วนะครับตัวนี้ เสียงตุ๊บนี่เบาครับแต่ว่ามีอยู่แต่ว่าเบานะฮะ แล้วผมจะเปิด D10 โอเคนะครับ
Music.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับจากทดลองฟังไป2เพลงนะฮะ พอดีตู้ของผมก็ จะไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีเสียงกระแทกของดอกลำโพงนะครับ ผมต้องปรับลด volume ของ ซับเบสลงนะครับแล้วก็ frequency ลงหน่อยนึงนะครับ เพื่อความกระชับของเสียงเบสนะครับจะได้ไม่กระแทกนะฮะ power 100 วัตต์ของบอร์ดนี้นะครับผมว่าขับซับ10 นิ้วน่าจะเหลือๆนะครับถ้าเกิดว่าตู้ดีๆหน่อยนะฮะ ก็อยากจะลองกับตู้ซับที่เป็นแบบ bandpass เหมือนกันนะฮะส่วนอุณหภูมินะครับสำหรับ4โอห์มนะครับสำหรับโหลด4โอห์มก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ อยากจะลองกับ2โอห์มเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสลองกับลำโพง2โอห์มนะครับก็จะลองดูนะครับว่าภาคขยายจะร้อนหรือเปล่านะครับ ครับหวังว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับคงเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลัง ประกอบหรือว่าเล่นแอมป์จิ๋วบลูทูธเพื่อที่จะทำลำโพงบลูทูธอยู่นะครับและก็ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ คือผมไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นครูอะไรนะฮะก็เพียงแค่เป็น คนที่ชอบในงาน DIY อิเล็กทรอนิกส์นะครับพอมีความรู้บ้างนะครับพื้นฐานบ้างนะครับก็นำมาแชร์มาแบ่งปันนะครับถ้าเกิดว่าสนใจพวกอุปกรณ์นะครับในคลิปนะครับผมก็จะแปะลิงก์นะครับร้านค้าไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปและก็คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ